ถามเลย
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยังไม่ทันพี่เจฟอ่ะ
ยังยังยัง
อ่ะพี่เจฟพูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้างกับงาน
ก
celebrate วัน็นี้
อ่าเป็นงาน Happy Birthday นะฮะของ King Power นะครับผมก็เป็นงานที่เรียกว่า ได้แจมกับศิลปินหลายท่านมาก อย่างเช่นแบบ โฟร์ อีฟ แล้วก็ เจ เจ หนึ่ง นะก็สนุกมากแล้วก็เป็นงานที่เรียกว่าหลายสีสันมากๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นสดเพลงเอ่อเป็นเป็นไปได้ไหมครับผมของของ King Power ครับ
อืมแล้วเป็นไงบ้างได้เล่นสดแล้วแฟนๆ feedback กลับมายังไงบ้าง
ก็ดีครับ enjoy มากวันนี้เป็นวันที่ enjoy มากๆ แล้วก็เอ่อแฟนๆทุกคนก็ ต่อให้บางคนยังร้องไม่เป็นนะ แต่ก็พยายามเราพยายามเราเห็นความพยายามตรงนั้นอยู่ฮะ
เออ เออตั้งเป้ามาว่ากี่ล้านวิวที่ปล่อยออกมา
เอ่ออันนี้เพลง Black Tie หรือเพลง
เพลงที่เมื่อกี้เออ
อ๋อโอเคครับเอ่อเพลง Black Tie เอ่อผมยังไม่ตั้งเป้าหมายอะไรเลย ผมคิดว่า มันด้วยความที่มันเป็นเพลงสากลด้วยมันมันมีความแบบเนื้อหาที่ต้องแบบตีความต้องนั่นอะไรเงี้ยก็แค่ว่าถ้ามันได้
ว่าอะไรวะ
inspire คนที่เขาฟังเพลงอะไรเงี้ยเออผมว่านั้นมันเป็นแบบน่าจะเป็นตอบโจทย์มาแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้หวังเรื่อง feedback
แต่ปล่อยออกมากระแสก็ดีทีเดียวเลย
ก็ค่อนข้างดี
คนโฟกัสเรื่องชุดเรื่องอะไรด้วย
ใช่ครับผมก็เอ่อมันมีหลาย ๆ ชุดแล้วก็มีบางชุดที่เอ่อเป็น custom ที่เป็น custom made ออกมาครับผมแล้วก็เป็นเป็นชุดที่ เอ่อเป็น lim เขาเรียกอะไรนะเป็น handmade นะครับผมแล้วก็จะมีแบบชุด fur แล้วก็เป็นชุดที่เป็นชุดเดรสลงมา
อืมมันหนักนะหรือว่ามัน
ก็ถามว่ามันหนักไหมทุกชุดอะมันเป็นคอลเลกชันผู้หญิงมันจะมีบางชุดที่มีน้ำหนัก บางชุดก็เป็นแบบว่าคลุมแบบใส่สามชั้นอะไรเงี้ยเออมันจะเหมาะสำหรับ winter ถ้าเราถ่ายใน winter แต่เราถ่ายที่ประเทศไทย
อ่า
ซึ่งมันมี
อ่า
only summer เท่านั้นก็จะร้อนนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่มันชุดมันแบบเหมาะกับ
อ่า
เอ็ม วี มากๆอะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้ เอ็ม วี มันดู เอ่อดูเหมือนแบบมีอะไรบางอย่างมี energy บางอย่างของ Valentino แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะร้อนเพราะเราถ่ายใต้ใต้พื้นดินกันไปอีกทีเพราะว่าเราถ่ายที่แบบลานลานจอดรถอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันก็ได้ feel
แต่เราจะรู้อืม
ครับ
อะไรอีกหนึ่งเพลงที่ร้องเมื่อกี้ด้วยกัน
ครับผม
อยากรู้จักไม่รู้จบ
ครับผมอยากรู้จักไม่รู้จบครับผมก็เอ่อคือตอนแรกชื่อมันเป็นชื่อนั้นไง <laughs> ขอโทษ
อ้าวเหรอ
ใช่เป็นไปได้ไม่รู้จบก็คือ เป็นอยากรู้จักไม่รู้จบใช่ครับผมขอโทษครับเอ่อ
อ่า
เป็นเพลงหนึ่งที่ผมเขียนขึ้นมาตอนแรกเขียนมาเป็นเมโลดี้แล้วก็เอ่อมีหลาย ๆ ท่านที่มาช่วยในเพลงนี้ด้วย แล้วก็เอ่อขอบคุณจริง ๆ ที่มีหลายศิลปินที่เข้ามาแบบเหมือน โฟร์ อีฟ หรือว่าเจเจหนึ่งทำให้เพลงมันสมบูรณ์มากขึ้นก็แต่งแต่ง part แต่ละ part ก็จะมีเขาเรียกว่า possibility maker แต่ละคนที่แบบมี character ไม่เหมือนกันมารวมกันเป็นเพลงเพลงนี้
มันยากไหมเอาต้องเอาแต่ละคนมาแบบว่าเขาเป็นยังไงตัวตนเขาเป็นยังไงเพื่อเอามาอยู่ใน
ถามว่ายากไหมแต่ก็ยากประมาณนึงเพราะว่าผมไม่เคยทำเพลงที่ศิลปินเยอะขนาดนี้คือแค่
เออ
โฟร์อีฟ ก็หลายคนแล้ว
อ่าอ่า
ยังมี เจ เจ หนึ่ง แล้วก็มีผมอีกอะไรเงี้ยซึ่งมันก็
เออ
รวมกันก็สิบคนแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ค่อนข้างยากที่จะแบ่งท่อนแต่ละคนให้แบบอยากให้ทุกคน
อ่า
shine ในเพลงนี้
อ่า
แบบในแต่ละท่อนอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยากนิดนึง
ไม่งั้นสาม unit ตีโจทย์ยังไงบ้างอะ unit ของเราก่อน
unit ของผมเองใช่ไหม
เออว่าต้องตีโจทย์ออกมาเป็นแนว รสชาติหรือเป็นสีแบบไหน
คือของผมจะเป็นเอ่อ สีแบบไหนเหรอ ผมว่ามันจะเป็นแนวทางที่ สดใสในแง่มุมที่สดใสของผมอย่างเช่นแบบสีเหลืองหรืออะไรเงี้ยเอ่อมีความแบบสดใสในแบบของมันแล้วก็ เริ่มเปิดเพลงมาด้วยด้วยด้วย mood นั้นอะไรเงี้ยผมแล้วก็เริ่มมี โฟร์อีฟ เข้ามาซึ่งโอ้โหนี่มีหลากสีเลยฮะนี่เป็นแบบ ทุกคนที่อยู่ใน โฟร์อีฟ ก็คือมี character ลงลึกลงไปอีกอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าพอเขามาอยู่ตรงนั้นทำให้แบบก่อนเข้า hook มันดูสดใสมากๆมีหลากหลายสีแล้วก็มาที่ hook แล้วก็มี เจ เจ หนึ่งเข้ามาอีกอะไรเงี้ยซึ่ง เจ เจ หนึ่งก็มีความแบบ ดูโอเล็กๆที่มีความเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยซึ่งเคมีเขาเข้ากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันทำให้เพลงดูแบบมีแง่มุมความรักที่หลากหลายแต่สดใสเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
แรงบันดาลใจได้มาจากเพราะมันก็ดูแต่ละคนก็มี character ที่แบบต่างกันอะไรเงี้ย
ครับ
เออ
จริงๆแรงบันดาลใจเพลงนี้มันมาจากการที่เรารู้สึกว่า ทุกๆอย่างในชีวิตมันเป็นไปได้มันแค่ว่าเราเริ่มมองหาความเป็นไปได้นั้นหรือยังอะไรเงี้ยมันมี ความพยายามมากพอหรือยังที่จะหาความเป็นไปได้เหล่านั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกมันมาจากตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆเขียนเนื้อมาโดยแบบมี King Power เป็น inspiration เอ่อในเพราะว่าด้วยตัว King Power มันคือการที่ ทำให้สิ่งต่างๆเป็นไปได้สิ่งอะไรที่มันดูเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างการที่เราได้ร่วมงานกับศิลปินหลายท่านอย่าง โฟร์อีฟ หรือว่า เจ เจ หนึ่ง ในเวทีเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นความเป็นไปได้อันหนึ่งแล้วก็ มีความเป็นไปได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็น สินค้าต่างๆหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้ก็เลยแบบหยิบเอาความ inspiration ตรงนั้นมาแต่งอะไรเงี้ย
เชิญชวนกิจกรรมนี้ถึงสิ้นเดือน
ครับผมก็ Happy Birthday King Power อีกทีนะครับผมก็เป็นเดือนที่เรียกว่ามีเซอร์ไพรส์มากมายแล้วก็เป็นเดือนที่ผมบอกเลยว่าเหมาะกับการช็อปมากที่สุดแล้วก็ สำหรับใครที่แบบ ไปต่างประเทศแวะอะไรเงี้ยก็ซื้อแวะซื้อที่ Duty Free ได้เลยมันเป็นเดือนที่เหมาะกับการช็อปจริงครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาในช่วงนี้ถ้าใครคิดว่าอยากจะซื้ออะไรบางอย่างอยู่ในช่วงนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับผมสำหรับการซื้อสิ่งนั้นครับ
อ่ะพี่ถามเรื่องอ่ะผลงานการแสดงบ้างเป็นยังไงบ้างสองเรื่องที่เราจะได้เห็น
ก็ Wuju Bakery เรื่องแรกก็ตอนนี้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็น่าจะรอ on air แล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ถ่ายทำกันมีอุปสรรคยากเพราะว่าคือบางทีเขาพูดภาษาเกาหลีมาผมต้องจำว่าเขาพูดอะไรแล้วก็จำว่าคำไหนมันแปลว่าอะไรเพื่อที่จะ
ยากไหม
react กับเขาได้ถูกอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนถ้า react ไม่ถูกเราก็จะรู้สึกว่า มันจะไปต่อลำบากมันจะ flow ลำบากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องจำ
อ่าอ่า
ทั้งตัวบาร์โค้ดเองก็ด้วยบาร์โค้ดก็ต้องจำภาษาเกาหลีเพื่อตอบโต้เขาอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ยากครับ แล้วมันมันไม่ได้มีแค่เกาหลีไทยครับ มีฟิลิปปินส์อีกอะไรเงี้ย ก็จะมีภาษา
ก็คือนานาชาติ
อังกฤษก็คือเป็นเรียกว่าหลายชาติเลยครับผมในในเรื่องนี้
อ่า จริงๆช่วงแรกมันต้องปรับตัวหรือมันต้องหา trick ตรงไหนที่รู้สึกว่าต้อง get ว่าเออมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ผมว่ามันคือการที่เราคุยกันมากกว่ากับเอ่อนักแสดงทุกคนว่า เราคุยกันก่อนฉากว่าเราจะทำตรงไหนในจังหวะไหน เพื่อเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นภาษาไทยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเออแบบตรงนี้เรา improvise ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เนี้ยมัน improvise ไม่ได้มันคือการที่แบบ อันนี้ทำอันนี้แล้วตรงนี้ทำอย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่าแสดงว่าออกเสียงผิดก็ชีวิตเปลี่ยนเลย
ก็คือถ้าเขาออกเสียงภาษาเกาหลีผิด ผมก็ไม่รู้นะแต่เขาคงไม่ออกผิดหรอกเพราะว่าเขาเป็นเกาหลี
เออ แล้วเราอ่ะ
แล้วเราต้องพูดอะไรกับเขาอะ
ผมพูดพูดภาษาไทยครับ
แต่ว่าเวลาไปภาคคือเป็น
พี่ต้องรอดูเลยก่อน
เออ
ครับผม
แล้วความยากของเรื่องนี้สำหรับเจฟเจฟว่ามันยากตรงไหน
เนี่ยแหละเรื่องภาษาเรื่องการเตรียมตัวที่มันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แล้วตัวบทที่ค่อนข้างจะเป็น comedy มากๆ มันเป็น comedy ที่ rom-com ที่ part comedy เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วเราไม่เคยเล่น comedy มาก่อน
อืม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 
มันก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นอะไรที่มันแบบ ต่างออกไปจากปกติครับผม
อืมอืมเราจับมือกับบาร์โค้ดยังไงบ้างว่าเฮ้ยเราต้องรอดกัน
ก็เยียวยาใจกันทุกวัน
เออทำไมอ่ะ
ก็ตอนเช้าเพราะว่าทุกวันจะมีโด๊ปวิตามิน
เออเออ
<laughs> เพราะว่ามันนอนน้อยอะไรเงี้ยวันนี้เอาห้าชั่วโมงเพราะว่าเลิกกองก็ตีสามตีสี่แล้วอะไรเงี้ยแล้วบางทีเราต้องตื่นมาบางทีมันจะต้องมี
เออ
special effect อะไรที่มันต้องแต่งบนตัวอะไรเงี้ยก็ต้องตื่นมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ ก็คือให้กำลังใจกันแบบบอกว่าเอ้ยมันมีคิว เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเรามาถึงคิวที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> แล้วมันยังเหลือ
อ๋อคือต้องแข่งกับเวลา
<laughs> ใช่แล้วเราก็เออแบบเรายังไหวอยู่แล้วก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยที่ส่ง food truck มา
อ่าอ่า
ทุกวันทุกเวลาคือวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อันเดียวมันมีแบบ เช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนก่อนนอนมันแบบมีบางทีมีห้าคันอะไรหกคันก็ขอบคุณจริงที่แบบส่งกำลังใจไป
อ่า อ่า อ่าเราชิมทุกวันเราชิมทุกมื้อเลยมั้ย
เออผมชิมทุกมื้อแล้วก็เอ่อทีมงานก็อิ่มกันไปพร้อมๆกันครับ
อ่า จริงๆพอเจฟชิมทุกมื้อแล้วหน้าเราจะ continue ไหมเพราะเราชิมตลอด
ก็เออเราก็ต้องควบคุมตัวเองบ้าง
<laughs>
ว่าเอออะไรอย่าอย่าเกินไป อ่าแต่จริงๆผมกินน้อยอยู่แล้วอะไรเข้าฉากเพราะว่ามันต้อง
เออ
concentrate อะไรเงี้ย
อ่ะแล้ว
แต่แต่ก็ดีใจที่ทีมงานเขามีอะไรให้แบบกินเป็น
อ่ะ
energy อะไร
อ่ะแล้วบาร์โค้ดล่ะน้องกำลังโต
น้องกำลังโตก็ ส่วนส่วนมากของที่น้องกินไป มันจะไปทางข้างสูงมากกว่า
อ๋อกำลังยืด
ใช่ครับผมจะทำให้น้องตัวสูงมากกว่า แต่ตอนนี้เริ่มสูงไปแล้ว
สูงเกินพี่ยัง
เอ่อ ผมตอบคำถามนี้ผมข้ามผมขอข้าม
อ๋อคืออ๋อเขาเป็นคำถาม
เปลี่ยนคำถามเลย
เออเราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับ
จริงๆสูงกว่าแล้วตอนนี้
จริงเหรอ
ใช่สูงกว่าแล้ว
อุ๊ยต้องโตเร็วมากเลยนะ
ใช่น้องโตเร็วมากแล้วก็ตอนนี้หล่อมากด้วย เป็นหนุ่มแล้ว
อ้าว
ใช่
มีน้องมีมาปรึกษาเรามะการใช้ชีวิตยังไงพี่หรือว่า
เออจริงๆเราคุยกันตลอดแล้วก็แบบสิ่งที่ advice น้องคือในเรื่องของเพลงอะไรเงี้ยว่าคือตัวจริงๆน้องเป็นคนที่มี talent ในการแบบ เขียนเพลงด้วยนะ คืออะไรคนจะไม่รู้ว่าบางบางเพลงเขาเขียนขึ้นมาเองอะไรเงี้ยคือผมก็ advice ในเรื่องเชิงโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยเราไม่อยากจะไป อ่าบอกเขาว่าเขาควรทำไง แต่อยากให้เขาเป็นในแบบที่เขาเป็นแล้วก็shine
อ่า
ในแบบที่เขาเป็น
อ่าอ่าแสดงว่าเราเป็นอาจารย์เจฟให้เขา
เราเป็นตอนนี้เราเป็นรุ่นน้องแล้ว
แล้วทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาสูงเกินเราแล้ว
อ๋อ
เราเป็นแค่รุ่นน้องที่ให้คำแนะนำเขา
อ๋อ เออ
ครับผมแต่ตอนนี้เขาเป็นพี่ตินสิทธิ์อยู่ในมหาลัยแล้วไง
อ๋อ
ใช่ใช่
อ่า
เราเพิ่งยังเรายังยังไม่ถึงมหาลัยเรายังมหกอยู่อายุอายุเรายังน้อยอยู่
โอ้โห ขี่กันมาก
จะได้ดูตอนไหนดี
เออผมคิดว่าน่าจะดูน่าจะปลายปีนี้หรือไม่ก็ไปเป็นช่วงแบบต้นต้นปีหน้า
ไม่มันมันเป็นสองภาษาเลยป่ะหรือว่า
เออมันจะเป็นมันจะไม่มีแบบภาคทับอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าแต่มันจะ
อ่ะ
make sense ในตัวบทเรื่องของมัน มันไม่ได้แบบว่าคนหนึ่งพูดภาษาหนึ่งแล้วคนหนึ่งพูดภาษาหนึ่งแล้วมันจะไม่ make sense มันจะมีเหตุผลในแต่ละ
อ่ะ
part อยู่ว่าทำไมเขาถึงพูดภาษานี้กัน
แสดงว่าดูเราไม่งงไม่แบบว่า ไม่เอ๊ะ
ไม่งงไม่งงใช่ใช่แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มี ซี จี เยอะมาก เอ่อเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็แม้แต่ผมเองก็ตั้งตารอดูว่า ซี จี มันจะออกมาเป็นแบบไหนอะ
โหมันยากเหมือนนะ ซี จี ภาษาหน้าตาการแสดง
ใช่บางทีเราต้องจินตนาการ มันแต่มันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยแต่เราต้องจินตนาการขึ้นมาอะไรเงี้ย
ก็คือเป็น blue screen ไปในนี้ไปเลย green green ไปเลย
ใช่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 
จริงๆถือเป็นงานแสดงแรกของเราไหมหรือว่าเคยก่อนหน้านี้เคยแสดงมาแล้ว
หมายถึงเรื่องที่แบบต้องมี ซี จี ต้องมีภาษาต้อง
อ่า
อ๋อเอ่อ
มีองค์ประกอบความยากเข้ามา
จริงผมจะเป็นแบบเชิงแบบ เอ็ม วี มากกว่าที่มันมีแบบมี ซี จี บ้างอะไรเงี้ยเออแต่ว่าตัวหนังที่เป็นแบบ ซี จี เลย comedy เลยอะไรเงี้ยไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกใช่
อ่ะทั้งเรื่องหนึ่ง ซี จี เท่าไหร่ถ้าจะต้อง
โหเยอะมากเลยอ่ะคือมันตั้งแต่เปิดเรื่องเลยก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ซีจีใช่
โอ้โหแต่เรายังอยู่นั้นได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เราเราอยู่ในตรงนั้นแหละครับ ส่วนมาก ซี จี ก็เป็นฉากผมนี่แหละ
อ๋อเหรออ๋อเอออ่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งเราจะได้ถ่ายทำเมื่อไหร่
ใช่ ครับ เอ่อหมายถึงเรื่อง
แกอิงฟ้า
อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ น่าจะเป็นช่วง ปลายปลายปีนี้ December ไม่ก็เป็นช่วงเอ่อมกราคมอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นการเอ่อถ่ายทำแล้วผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็ได้ร่วมงานกับหลายๆท่านเลยที่เป็นแบบนักแสดงอาชีพอะไรเงี้ยก็
อืม
เป็นเรื่องที่ชอบด้วยความที่มันมีความเป็น thriller ผมชอบดูหนัง thriller อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยตื่นเต้นไปหมดเลยในในบทแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงในตัวรูปลักษณ์ด้วยอะไรเงี้ยก็
อืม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 
รอดู
เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ยังไง
อ่ะงั้นตั้งแต่วันนั้นพี่ถามแล้ววันเนี้ยเราได้ไปทำไอ้นั่นมาอย่างที่เราเปลี่ยนรูปลักษณ์ที่จะต้องเป็น
ยังครับยังครับแต่จะได้ค่อยๆได้เห็นอยู่แล้วเพราะว่าผมทำอะไรก็คนก็จะได้เห็นว่ามันอะไรมันเปลี่ยนไปบนตัว
มันมันมีกังวลตรงไหนไหมกับเรื่องผมกับเรื่องผิวกับเรื่อง
ก็มีบ้างมีบ้างแต่ว่าผมก็ เพื่องานแสดงที่ดีก็ผมก็อยากให้มันออกมาเป็นตัวละครตัวนั้นอะได้ดีที่สุดในเรื่อง
เพราะมันต้อง skinhead ใช่ไหม
อันนี้ต้องรอดูว่า skin ไหม
ต้องตัดผมไง
skin ไม่ skin ต้องรอดู
เราคิดไหมว่า ทรงหน้าเราแบบกับ skinhead จินตนาการยังไงเราชอบจินตนาการนะ เดี๋ยวคิดมา
เคยลองไปใส่แอปก่อนไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออเคยไปใส่แอปมาที่มันมีหลายๆแอปที่บอกเอาทรงไหนหัวทุยไหมหรือว่า
ใส่แอปแบบเออไม่มีคิ้วไม่มีผม
คือใน
ยังไง
TikTok มันมีแต่ฟิลเตอร์พระแล้วพอมันก็เป็นแบบไม่มีผมเลยมันก็แบบไม่ได้
อ๋อมันไม่มีคิวด้วย
เออมันไม่มีคิวด้วยมันก็เลยแบบเฮ้ย
ใน TikTok อ๋อ
ใช่ใช่ผมก็เลยว่าเออ ได้แต่จินตนาการเอาแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าเป็น skinhead หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ไม่
เออ
confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้องรอดู
เออแสดงว่ามีความกังวลเบา
มีความกังวลเล็กๆเรื่องผมแต่ว่าตอนนี้เราก็ work out หา solution ที่มันแบบว่า
ๆอืม
คือผมไม่อยากให้มันออกมาดีที่สุดไม่อยากให้มันแบบเฮ้ยเราไม่ตัดผมเพราะว่าเราไม่อยากจะแบบเรากลัวว่าเราจะดูไม่ดีหรืออะไรเงี้ยอยากให้มันงานแสดงออกมาดี
อ่า อ่าแสดงว่าเจฟลากไซก็คือจำปีนี้ไว้ปีหน้าก็คือเจฟ skinhead แล้ว <laughs> ให้ทุกคนเก็บภาพนี้ไว้เลย
พี่รอดูกัน
เออแล้วมันมันมันใช้เวลานานไหมในการถ่ายทำ
<laughs> ครับ เอ่อไม่นานมากประมาณ สองสาม เดือนก็น่าจะน่าจะโอเคแล้วเพราะว่าเอ่อแต่ละซีนที่เราไปถ่ายนี่ก็ไกลอยู่ครับผมก็อาจ
ขึ้นเหนือลงใต้ขึ้นเหนือลงใช่ไหม
ก็ไปถ่ายใต้น้ำอะไรเงี้ยครับผม เราเล่นเราเล่น
ไม่ใช่ไประยอง
ก็ก็ถ่ายถ่ายไกลอยู่ถ่ายไกลอยู่แต่ว่า
เออ
ก็ให้มันเหมาะกับแบบสถานที่ที่พี่บอสเขามีไว้ในหัวจริงๆ
เอออ่ะฝาก
ครับผมก็ฝาก King Power ก่อนเลยนะครับผมมาเป็นไปได้อยากรู้จักไม่รู้จบนะครับผมแล้วก็ฝากในเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมที่ King Power เป็นเดือนวันเกิด King Power นะฮะก็ถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งนะแนะนำมาช็อปในเดือนนี้ก็มีเซอร์ไพรส์มากมายนะครับผมแล้วก็ฝาก เจฟซาเตอร์ นะครับเพลงใหม่ Black Tie ตอนนี้ปล่อยมาแล้วนะครับผมก็ฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้วก็สามารถฟังได้ในอ่า เอ็ม วี นะครับผมของ เจฟซาเตอร์ ในช่อง เจฟซาเตอร์ นะฮะแล้วก็ช่วงก่อนฮาโลวีนนะฮะก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ให้แฟนๆมาทำวาดรูปว่าผมจะแต่งตัวเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ก็เหมือนมีแฟนๆส่งรูปมาเยอะมากผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะแต่งตัวเป็นอะไรนะก็
อืม ไม่งั้นบอกแฟนๆไหมว่าเราอยากเป็นอะไรเกิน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 
ผมเคย ผมเคยพูดเมื่อวานผมอยากเป็นกระหังแต่ว่าไม่ต้องส่งภาพกระหังมา
ไม่นะ
กระหัง
จริงๆนะฮะ
กระหัง
กระหัง
กระหังเพราะมันมีนี่ไง
มีที่บินเหรออยากบิน
ไม่มันมันมีตรงนี้มันตากปลาทูได้
อ้าวก็ไม่เกี่ยวไงอ๋อคือบินไปแล้วก็ปลา
อ๋อ
อ่ะอ่ะหิวเรามีเสบียงไงเราก็หยิบมากินได้
ทูตากแห้งอะนะ อ๋อ
คือชอบกินปลาทูอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วกินปลาทูสดเหรอ
ไม่ตากแล้วไง
อ๋อตากแล้วอ๋อปลาทู
ชอบกินปลาทู
ตากแล้ว
แดดเดียวอ๋อ
ใช่
โอ้
มันจะหนอมอาหารได้นานๆ
ทำไมเจไม่อยากเป็นแดกคูล่าเจไม่อยากเป็นอะไรที่มันดู
คือ
เป็นกระหัง
คือตอบถ้าตอบแดกิล่าพี่ไม่หาไง
อ่า
ตอบกระหังปุ๊บอ่ะมีมีคอนเทนต์
หรือว่ากระแสกระสือกำลังมาเราเลยเป็นกระหัง
กระสือนี่อ่าจะเป็นพี่มายเป็นไปแล้วเราเน้นผีไทยครับผมเพราะนี้เราก็เป็นกระหังในปีนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ครับผมแต่ไม่ไม่ไม่เป็นจริงนะไม่ไม่ต้องส่งมานะไม่ต้องส่งมา ครับผม
อุ้ย
เอาโอเค
แล้วก็ก็
พูดขนาดนี้ต้องไปแล้วแหละ
อีกเรื่องอ่ะ
<laughs> ก็มีหนังอย่างที่ที่พี่ๆเมื่อกี้ฝากไปแล้วก็จะมีอัลบั้มซึ่งจะปล่อยในช่วงต้นปีหน้าครับผมแล้วก็จะมีทัวร์หกประเทศเอเชียทัวร์ครับผมก็ฝากติดตามด้วยหลังจากที่ปล่อยอัลบั้มแล้วนะครับผมแล้วก็จะมี เซอร์ไพรส์นะครับผมเป็นรายการรายการหนึ่งที่ยังบอกไม่ได้ในตอนนี้แต่ว่าเชื่อว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับผมครับ
อ่ะ insert ครับพี่เจฟ
ต้องทำท่ากระหังด้วยไหมตอนตอน
ทำได้เลย